สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นรถ Honda Civic ตาโตค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์ตัวออโต้นะคะทุกท่าน รถบ้านแท้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ขับดี วิ่งได้สบายนะคะ ขับขี่ดีค่ะ ทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ Honda Civic ตาโต ปี เก้าเจ็ด ตัวท็อปค่ะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทั้งคันเลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน รถสวยๆนะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ ความร้อนดีค่ะทุกท่านนิ่งๆ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ พร้อมใช้มากๆนะคะ ดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจ Honda Civic ตาโตคันนี้นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน นัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ